只此今生就这样已足够。
ตอนที่สองร้อยยี่สิบสาม สี่ศึกเป่ยเหลียง ห้า เมืองสีจิงราชสำนักใต้ของเป่ยหมั่ง จวนหรูหราซึ่งมีธรณีประตูสูงเสียจนเด็กน้อยต้องปีนข้าม ผู้คนคึกคักพลุกพล่าน รถม้าแล่นขวักไขว่ อาคันตุกะ ต่างมาเพื่ออวยพรแด่หวังตู่เจ้าบ้านชาราผู้มีอายุครบร้อยปี ทั้งเมืองสีจิง ผู้ที่มีอายุถึงร้อยปีมีเพียงไม่กี่คน และยังมีชื่อเสียงอย่างหวังตู่ผู้อาวุโส ก็แทบสอหาออกมาไม่ได้ คนส่วนมากไม่รู้จักชื่อแท้ของผู้เฒ่าอายุร้อยปี ล้วนเรียกขานกันว่าผู้เฒ่าหวัง ที่รุ่นเยาว์กว่านั้นก็เรียกว่าท่านทวดหวัง สกุลหวังเป็นหนึ่งในตระกูลระดับโทของราชสำนักใต้ แม้ว่าลูกหลานของหวังตู่จะไม่ได้เรื่อง แต่เคราะห์ดีที่หวังจิงฉงเหลนของหวังตู่เอาถ่าน ไต่เต้าจากระดับต่ำในกองทัพเป่ยหมั่งด้วยความชอบในการรบ ได้เป็นผู้นำกระโจมเหมัน หลังจากดองกับตระกูลระดับเอกของผู้สูงศักดิ์ด่านมังกรแล้ว ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกที งานฉลองวันเกิดในวันนี้มิใช่ว่าจะสงบสุขปลองดองตลอดรอดฝั่ง เนื่องเพราะเรื่องเกี่ยวดองสมรสกับตระกูลสูงศักดิ์ด่านมังกร ซึ่งเป็นงูเจ้าถิ่นของราชสำนักใต้ บางคนไม่พอใจที่สกุลหวังเกี่ยวดองกับตระกูลระดับเอก วันนี้ฉลองครบรอบร้อยปีของหวังตู่ มีคนส่งลิปิสินเขียนว่าอายุยืนร้อยปีมาให้ พฤติกรรมตบหน้ายังเหิมเกริมแบบนี้ กระทั่งอาคันตุกะที่มาเยือนยังทนดูไม่ได้ แต่หวังตู่กลับหัวร่อร่าแล้วรับภาพอักษรนั้นไว้ ยังไม่ลืมกำชับพ่อบ้านให้มอบเงินมงคลแก่บ่าวที่ทำหน้าที่มาส่งภาพอักษร หวังตู่ถึงอย่างไรก็อายุร้อยปีแล้ว ไม่อาจต้อนรับแขกนานเกินไป หลังจากทักทายขุนนางสำคัญและรุ่นด้อยอาวุโสแล้ว ก็มอบให้หวังเสียนหลิงหลานชายที่เป็นรองเสนาบดีกรมพิธีการมาสิบหกปี ช่วยต้อนรับแขกผู้มาเยือน หวังตู่กลับไปพักผ่อนที่เรือนพำนัก ลานอุทยานไม่เล็ก ปลูกต้นเหมยหายากไว้หลายสิบต้น ด้วยเหตุนี้หวังตู่จึงตั้งฉายาตนเองว่า ผู้เฒ่าป่าเหมย หวังตู่ให้สาวใช้ในเรือนยกเก้าอี้หวายมาวางไว้ใต้ต้นเหมย ใช้มีสาวใช้ช่วยประคองท่านผู้เฒ่า มานั่งบนเก้าอี้ที่ปูด้วยผ้าแพรอ่อนนม นางไม่กล้าจากไปไหน นั่งบนม้านั่งเหล็ก หวังตู่เอนนอนบนเก้าอี้หวาย มองกิ่งเหมยที่ออกดอกไม่ดก แล้วเอ่ยเชื่องช้าว่า ใช้มี ฤดูร้อนจะผ่านไปอีกแล้ว ทางบ้านเกิดข้า ช่วงเวลานี้เรียกว่าช่วงฝนเหมย เป็นช่วงที่เหมยทางเจียงหนันสุกพอดี นางถามว่า ท่านผู้เฒ่าไฉนจึงชอบต้นเหมยขนาดนี้ หวังตู่หายใจเชื่องช้า ยิ้มพลางเอ่ยว่า ที่บ้านเกิดข้า มีการศึกษาวิเคราะห์หลากหลาย บ้างน่าสนใจ บ้างก็น่าเบื่อ ไม่เพียงแบ่งคนเป็นประเภทต่างๆ กระทั่งดอกไม้ก็ไม่เว้น อย่างเช่นปุยหลิววิปลาส ดอกท้อเจ้าชู ยังมีดอกเหมยมีศักดิ์ศรี ไฉหมี่ซึ่งยากจนมาตั้งแต่เล็ก และไม่เคยศึกษาหาความรู้ เอ่ยทวนว่า มีศักดิ์ศรีหรือ หวังตู่ยิ้มยิ้ม ผู้มีความรู้รจนาบทประพันธ์ใช้ถ้อยคำถูกต้องเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณที่สุดได้รับการขนานนามว่ามีศักดิ์ศรี เช่นนั้น ศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ของผู้มีการศึกษา ก็คงเหมือนกับที่ปราชญ์จางกล่าวไว้ว่า ยามขัดสนฝึกคุณธรรมแห่งตน ยามสำเร็จผลร่วมช่วยเหลือใต้หล้า ซึ่งยากมาก ข้าเองก็อยากทำให้ดีแต่ทำไม่ได้ ใช้มีเกาศีรษะแกลกๆเหมือนงง ฟังไม่เข้าใจ อาจเพราะพูดจนเหนื่อยแล้ว หวังตู่จึงหลับพักผ่อน เสียงซอยฝีเท้าดังแว่วมาจากประตูอุทยาน ไฉหมีรีบหันไปมอง เป็นหวังเสียนหลิงในท่านรองเสนาบดีกรมพิธีการ ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ไม่ได้ตำแหน่งผู้นำตระกูล เขาเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม ค้อมเอวเล็กน้อย ด้านหลังเป็นสองคนแปลกหน้า หวังเสียนหลิงเข้าใกล้เก้าอี้หวายแล้ว ก็เร่งฝีเท้าแจ้งแก่หวังตู่ว่า รัชทายาทมาแล้ว หวังตู่ลืมตาขึ้น จะให้ใช้มีประคองลุกขึ้น แต่บุรุษร่างสูงใหญ่รีบเอ่ยว่า ผู้เฒ่าหวังไม่ต้องมากพิธี เอนหลังลงก็ได้ เยลี่หงไฉมามือเปล่า เดิมทีก็เสียมารยาท ท่านผู้เฒ่าไม่ถือโทษก็นับว่าโชคดีแล้ว แต่หวังตู่ยังคงลุกขึ้นประสานมือคำนับอย่างนอบน้อม รัชทายาทในชุดลำลองเอ่ยอย่างจนกระใจ ท่านผู้เฒ่าแทบทำให้ข้าไม่มีที่ยืนแล้ว นั่ง รีบนั่งลง หวังตู่พยายามนั่งหลังตรงบนเก้าอี้หวาย หวังเสียหลิงและไฉหมีรีบยกเก้าอี้ไม้ข้ามมา รอจนสตรีงามเพลิดเพลินและรัชทายาทนั่งลง รัชทายาทที่เร่งรุดกลับจากสมรภูมิมายังเมืองซีจิง เอ่ยด้วยสีหน้าอบอุ่น บทความของท่านผู้เฒ่าเลื่องลือระบือไกล ฝ่าบาทตรัสชมว่าเป็นขุนนางวิญญูชน คราวนี้ข้าได้ข่าวว่าท่านผู้เฒ่าจะฉลองอายุครบร้อยปี จึงเร่งรุดมา ไม่ทันจัดเตรียมของกำนันอวยพร มีเพียงสองมือเปล่ามาเยี่ยมคารวะ กลับไปจะชดเชยให้ ขอท่านผู้เฒ่าอภัยด้วย หวังตู่แย้มยิ้ม ข้ารับไม่ไหว ข้ารับไม่ไหว เห็นว่าหวังตู่แม้อายุมากแต่ไม่เลอะเลือน หวังเสียหลิงจึงถอนหายใจอย่างโล่งอก เยลี่หงไฉแม้ไม่ได้รับความสำคัญจากผู้นำเขตทุ่งหญ้า และไม่มีแม่ทัพผู้มีอำนาจเต็มหรือผู้ทำรงอาญาสิทธิ์สนับสนุน แต่คนผู้นี้ก็คือผู้สืบทอดอันดับหนึ่งอย่างถูกต้องตามทำนองคองธรรมของกระโจมหลวง หวงซ่งผูและสีไหวหนัน ต่างสนิทกับรัชทายาทผู้นี้อย่างยิ่ง หวังเสียหลิงที่ยืนนิ่งอยู่ข้างๆย่อมไม่โง่เขลา ที่รัชทายาทมาเยือนคราวนี้ กึ่งหนึ่งมาเพราะฐานะผู้นำกระโจมเหมันของหวังจิงฉง อีกกึ่งหนึ่ง เป็นเพราะท่านปู่หวังตู่ของสกุลตนมีอำนาจบารมีไม่อาจดูเบาในหมู่ราษฎรอพยพของราชสำนักใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากสกุลหวังสมรสกับตระกูลใหญ่ระดับเอก ก็เท่ากับสัมผัสกับศูนย์กลางที่แท้จริงของราชสำนักใต้ จู่ๆสีหน้าของเยลี่หงไฉก็อึมครึม เอ่ยเสียงเบาว่า ท่านผู้เฒ่า เมื่อครู่ข้าได้ยินเรื่องภาพอักษรนั่นแล้ว สกุลอันดับสองของผู้สูงศักดิ์ด่านมังกรนั่น ช่างหาเรื่องโดยไร้เหตุผล รอข้ากลับไปยังกระโจมหลวง จะทูลเรื่องนี้กับฝ่าบาทด้วยตนเอง ไม่มีเหตุผลให้ท่านผู้เฒ่าต้องคับข้องใจแบบนี้ หวังตู่โบกมือขึ้นเบาๆ ไม่เป็นอันใด ภาพอักษรนี้หากไม่กล่าวถึงความในแฝง ลำพังตัวอักษร ราชสำนักใต้เรา เรียกว่าหนึ่งอักษรพันตำลึงทอง แม้ไม่ได้ลงนามในผลงาน แต่เด่นชัดว่าเป็นฝีมือของอีเหลียงหนึ่งในลิปิกรผู้ยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน อีกอย่างข้าอยู่มาจนถึงตอนนี้ หลายเรื่องถือว่าเป็นวาจาเด็กน้อย อย่าถือสา ยิ้มรับก็พอ โบราณว่าชีวิตมนุษย์ไม่เกินร้อยปี คำว่าไม่เกินนี้ ช่างเอ่ยได้อย่างเหมาะสมโดยแท้ ต่อให้ข้าผ่านไปไม่ได้ แล้วจะเป็นไรไปเล่า ดังนั้น รัชทายาทอย่าติดใจเรื่องนี้ ถือว่าเป็นเรื่องสนุกหลังอาหาร ดีกว่าพิโรธเดือดดาล ได้ยินวาจาเช่นนี้ สตรีใบหน้าเย็นชาคล้ายว่าผิดคาด นางมองหวังตู่ตรงๆเป็นครั้งแรก เยลี่หงไฉยิ้มกล่าวว่า เจ้าของวันเกิดใหญ่ที่สุด ข้าฟังท่านผู้เฒ่า ขณะที่หวังตู่ยิ้มยิ้มก็เหลือบมองหวังเสียนหลิง ฝ่ายหลังรีบปฏิเสธว่า ไม่ใช่หลานพูดมาก เยลี่หงไฉรีบอธิบาย ท่านผู้เฒ่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับรองเสนาบดีหวัง เป็นข้าได้ยินมาเอง หวังตู่ยิ้มแล้วเอ่ยว่า ในอุทยานนี้ รัชทายาทใหญ่ที่สุด ข้าฟังท่าน เยลี่หงไฉยิ้มอย่างเข้าใจ ดูคล้ายเอ่ยหยอกเย้า แต่ทำให้รัชทายาทต้องกลืนวาจาที่เรียบเรียงมาอย่างดีลงท้อง ในเมื่อระดับไฟพอดีแล้ว ขืนเติมฟืนอีก ก็กระทำเกินไปแล้ว สนทนาเรื่องกราบกรอักษรภาพกับหวังตู่อีกสักพัก เยลี่หงไฉก็กล่าวอำลา ใช้มีสาวใช้ลอบตบตบอกตนเอง ที่แท้เป็นรัชทายาทมาเยือน ช่างดูไม่ออกโดยแท้ ไม่มีวางท่าเลยแม้แต่น้อย หวังตู่ที่เอนพิงพนักอีกครั้ง หลับตาลง มือหนึ่งตบตบบนเท้าแขน เอ่ยว่า ใช้มี จะบอกให้ ต่อไปอย่าได้แต่งกับคนมีการศึกษา โดยเฉพาะพวกที่มีชื่อเสียงมีความสามารถ ยิ่งเก่งมากก็ใช้ไปกับสตรี จิตใจโลเล ไม่หยุดแค่สตรีเพียงนางเดียว จงแต่งกับคนซื่อสัตย์ มิใช่ว่าไม่มีคนมีความรู้ที่ซื่อสัตย์ มีนะมีแต่มีน้อย อย่างเฒ่ากากเดนอย่างข้า ตอนหนุ่มๆเป็นคนมีการศึกษาที่หลายใจ กว่าใจจะสงบก็สายไปแล้ว ใช้มียกมือปิดปากแล้วลอบหัวรอ หวังตู่ยิ้มพลางถามว่า ไม่เชื่อหรือ ไม่ฟังคำของคนแก่คนเฒ่า จะต้องลำบากแล้ว นางรีบบอกว่า เชื่อเจ้าข้าเชื่อเจ้าข้า หวังตู่บอกนางว่า กลับไปพักผ่อนเถอะ ให้ข้าอยู่ตามลำพังสักพัก ชั่วสองก้านธูปแล้ว เจ้าค่อยมาใหม่ นางรับคำ ยกม้านั่งไปนั่งใต้ชายคา ไม่ใกล้ไม่ไกล ไม่ได้ยินชายชราเอ่ยวาจา แต่มองเห็นต้นเหมยและเก้าอี้หวายตัวนั้นอย่างชัดเจน อันที่จริงหวังตู่ไม่ได้เอ่ยพึมพำแต่สีหน้าออกจะเสียใจ เพียงพริบตา อาจารย์ผู้มีพระคุณและสหายก็ล้มหายตายจากไปหมดแล้ว เพียงพริบตา อยู่ต่างแดนมาถึงยี่สิบปีแล้ว เพียงพริบตา ข้าก็อายุร้อยปี ไฉมีเห็นว่าหวังตู่พยายามจะลุกขึ้น เหมือนรู้ว่านางจะเข้าไปประคอง หวังตู่ไม่ได้หันหน้ามา แต่โบกมือปราม กว่าจะยันตัวลุกขึ้นมาได้ก็ไม่ง่าย หวังตู่มองกิ่งใบต้นเหมยอย่างเหม่อลอย เขายิ้มแล้ว หลี่เซียนเซิง หน้าหลันเซียนเซิง ศักดิ์ศรีของผู้มีการศึกษาแห่งจงหยวนอย่างพวกเรา ข้าหวังตู่ไม่ได้โยนทิ้ง